สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็มาพบกับเซลล์หนึ่ง
และก็เซลกุ๊กค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเราเช่นเคยนะคะกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขาหนึ่งนะคะ วันนี้เรามีรถมานำเสนอนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรคะพี่หนึ่ง
ครับสำหรับโปรโมชั่นของเรานะครับใช้เงินดาวน์0 บาทครับรถกระบะทุกคันเข้าร่วมโปรนะครับผมเอกสารไม่ยุ่งยากเนาะคุณกุ๊ก
ใช่ค่ะเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะใช้แค่เพียงบัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
เงื่อนไขง่ายนะครับผมออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรครับผมรับเหมาก่อสร้างก็สามารถซื้อรถที่บจก.กาฬสินธุ์ง่วนเชียงได้นะครับแล้วเราไปชมรถคันแรกกันเลยนะคุณกุ๊ก
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับเป็นรถที่ใช้งานเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับผมสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมคันนี้นะครับเป็นรุ่น Isuzu D-Max Blue Power 1.9 นะครับผมตัวนี้เป็นตัวสีขาว ปี 2016 นะครับผมราคา 450,000 บาทแต่วันนี้เราให้ใช้เงินดาวแค่0 บาทนะครับยังไม่พอก็ยังจะลดให้อีก 30,000 บาทนะครับเราจัดไฟแนนซ์แค่ 400,000 กับ 20,000 บาทนะครับผมค่างวดแค่ 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ
คันนี้นะคะเหมาะสมกับทุกอาชีพพี่หนึ่งได้แจ้งไปแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูภายในเนาะ
ภายในของเรานะครับคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับระบบเกียร์ธรรมดานะครับคุณลูกค้าใช้งานง่ายนะครับภายในสะอาดนะครับภายในสะอาดมากนะครับเดี๋ยวก็จะมาดูตัวเครื่องนะครับ
สำหรับที่ตัวเครื่องนะคะรถคันนี้นะคะเรารับประกันเครื่องยนต์ให้นะคะไม่มีรถชนหนักชนเบามาแน่นอนค่ะรับประกันเครื่องให้1 ปีนะคะเราก็ยังแถมประกันภัยชั้น1แล้วก็พรบนะคะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินสักบาทใช่ไหมคะพี่หนึ่ง
ใช่ครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเลยนะครับกับโปรโมชั่นของเราสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวไปใช้งานนะครับไปประกอบอาชีพนะครับเรามีคันนี้นำเสนอนะครับ
ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะโปรโมชั่นนะคะฟรีดาวน์แล้วก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะเดี๋ยวไปชมคันต่อไปเลยนะคะ
ครับเป็นรุ่น Isuzu D-Max 1.9 Blue Power ปี 2017 นะครับผมตัวนี้เป็นตัว
7 ค่ะ
L นะครับเป็นตัว L นะครับ ราคาอยู่ที่
550,000 บาทเท่านั้นค่ะปกติหน้าร้านเราจะขายอยู่ที่
550,000บาทนะครับ
600,000 บาทค่ะ
ครับผมวันนี้เซลล์หนึ่งลดให้ทันทีนะครับสำหรับคันนี้ใครที่กำลังอยากได้ไปใช้งานนะครับจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 50,000 บาทนะครับกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว L ไฟตาของเขาจะเป็นไฟตาโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daylight และก็ไฟตัดหมอกติดมาจากโรงงานนะครับยางเป็นยางขอบ 15 นะครับตัวนี้ standard นะครับแม็กจากศูนย์นะครับแม็กเดิมจากโรงงานสภาพยางดีนะครับผม
รถคันนี้ก็จะสามารถเปิด cab ได้นะคะ ลูกค้าค่ะภายในกว้างขวางนะคะ ลูกค้าเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ ระบบเกียร์นะคะจะเป็นระบบเกียร์ manual นะคะ มี 6 speed นะคะสำหรับถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ขับนั่งสบายนั่งสะดวกสบายนะคะ ลูกค้าขึ้นลงสะดวกค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะครับผมห้องเครื่องนะครับเป็นเครื่อง 1.9 นะครับของเราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ให้ใหม่พร้อมกับรับประกันเครื่องยนต์ให้อีก 1 ปีเลยนะครับผม
ราคาคันนี้อีกทีนะคะ หน้าร้านนะคะ เราขายที่ 600,000 แต่วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะสำหรับใครที่ดูหรือว่าชมคลิปนี้อยู่นะคะ เราลดให้ทันที 50,000 บาท
เราขายแค่
จะเหลือจัดแค่
50,000 บาทนะครับผมสำหรับคันนี้แล้วก็ค่างวด
550,000 บาท ค่ะ
9,000 ต้นๆตลอดสัญญาเลยนะครับ
ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
แล้วก็ไม่มีคนค้ำประกัน
เดี๋ยวจะพาไปดูรถครอบครัวบ้างเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวมาชมกับคันนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น Toyota Revo เป็นตัว double cab หรือว่าตัว 4 ประตูนี่เองค่ะ คันนี้จะเป็นตัวรองท็อปเป็นตัว E ค่ะ เป็นรถ 2016 หรือปี 59 นะคะ
เดี๋ยวมาฟังราคากันก่อนนะครับหน้าร้านเราขายกันอยู่ที่ 580,000 บาทนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับเราลดให้ทันที
ค่ะ
30,000 บาทนะครับผม
ลดให้ทันที 30,000 บาท
จัดไฟแนนซ์อยู่ที่
550,000 บาทค่ะ
550,000 บาทนะครับผมออกได้ทุกอาชีพเหมือนกันนะครับเกษตรกรก็สามารถออกได้นะครับรับเหมาก่อสร้างค้าขายนะครับผมก็สามารถซื้อได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนะครับผมกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะครับโครเมียมนะครับผมไฟตานะครับของเดิมของแท้นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งล้อแม็กให้นะครับทางเราเปลี่ยนแม็กให้เป็นแม็กสีทองนะครับผมยางใหม่นะครับมาดูข้างหลังกันบ้างนะครับคันนี้ผมโหลดต่ำลงในเล่มให้เรียบร้อยนะครับมีกล่องโหลดนะครับผมลงรับรองวิศวกรถูกต้องนะครับใครกำลังมองหานะครับรถครอบครัวแล้วก็เป็นรถแต่งซิ่งด้วยนะครับเข้ามาดูข้างในนะครับภายในตัวรถนะครับกำมะหยี่สีดำภายในสะอาดนะครับระบบเกียร์ธรรมดา CD สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับมี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับสำหรับเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องเดิมจากศูนย์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ มีระบบเบรก ABS เราก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 1 ปีเนาะคุณกุ๊กแล้วก็มีประกันไว้ให้อีก
ใช่ค่ะ ชั้นหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็พรบค่ะ
1ปีนะครับผม กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์เรานะครับผมของบจก.กาฬสินธุ์ง่วนเจียงสาขา1นะครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันคันสุดท้ายครับคันที่4เนาะมาดู
ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo ตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab J เป็นตัวเฉพาะของเขาเองนะคะ เป็นตัว Z Edition ค่ะ เป็นปี 63 นะคะ หรือว่า 2020 นี่เองค่ะ เป็นสีขาวสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะค่ะ
ราคาหน้าร้านอยู่ที่
560,000 บาท
560,000 บาทเหลือ
ตัดไหมเนาะ
530,000 บาทนะครับเราช่วยซับดาวให้อีก 30,000 บาท เข้าร่วมโปรโมชั่นดาว0 บาทเหมือนกันนะครับค่างวดอยู่ที่ 9,000 ต้นๆตลอดสัญญานะครับยังไม่พอนะครับช่วยส่งอีก 12 เดือนนะครับ
12 เดือน คันนี้นะคะคันนี้กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะตัดกับสีดำเนาะจะเรียกว่าจะเป็น two-tone เนาะไฟนะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะของแท้จากโรงงานจากศูนย์โตโยต้าเลยเนาะรุ่นนี้จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ
ล้อแม็ก
แม็กใหม่ยางใหม่นะคะเราเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ใหม่พร้อมทั้ง4เส้นนะคะพร้อมใช้งานเราจะมาดูข้างหลังบ้างนะคะเราก็จะแถมฟรีค้ำท้ายไทเทไปเลย
เข้ากับตัวรถโดนใจวัยรุ่นนะครับใครที่อยากได้เนาะคันนี้นะครับผมแม็กใหม่ยางใหม่นะครับแถมให้นะครับเดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกทีนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น
ใช่ค่ะ
Toyota Revo Smart Cab 2.4 ตัว Z Edition ตัว J นะครับปี 2020 เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับมีระบบเบรก ABS นะครับเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับมีการรับประกันเครื่องให้อีก 1 ปีมีประกันภัยใช้ 1 ให้อีก 1 ปีเนาะคุณกุ๊กแล้วก็แถมพรบให้ด้วยนะครับขายแค่
ค่ะ ค่ะ
530,000 บาทนะครับกับค่างวด 9,000 ต้นๆนะครับ ใครสนใจอยากจะได้ก็โทรได้ที่
สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ 0898622047 ผู้จัดการ1นะคะ 0949161466 เบอร์ของเซลล์กุ๊กเอง 0945309173 เบอร์ประจำสาขา1ของเรานะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบพิกัดหรือสถานที่ของเรานะคะสังเกตง่ายๆเลยติดกับศูนย์โตโยต้าป้ายแดงเนาะ
ศูนย์โตโยต้า ใครที่ผ่านมาบิ๊กซี
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เส้นทางไปสมเด็จนะคะเส้นทางเดียวกันกับทางไปบิ๊กซีเลยค่ะย้ำเรื่องโปรโมชั่นอีกเนาะ
สมเด็จ ออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรับเหมาก่อสร้างค้าขายขายของออนไลน์ก็สามารถซื้อรถที่บจก.กาฬสินธุ์ง่วนเชียงดาว0
ค่ะ
บาทได้ด้วยนะครับ
ไม่ต้องมีคนค้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอกสารเราก็ไม่ยุ่งยากใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ
บัตรประชาชนใบเดียวค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
พบกันคลิปหน้านะครับเนาะใครอยากได้รุ่นไหนก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ